ห้า แต่ประสูติมาได้เพียงสองชั่วโมงสมเด็จเจ้าฟ้าชายก็สิ้นพระชนม์ อีกเจ็ดวันสมเด็จพระนางโสมนัสสวรรคต หมดบุญ รัชกาลที่สี่เสียใจมากที่เมียท่านมาตายลงจึงสร้างวัดขึ้นอีกหนึ่งวัดให้เมียท่าน ชื่อว่าวัดโสมนัสวิหาร หรือวัดโสม และเพื่อเป็นอนุสรณ์ท่านก็สร้างอีกวัดหนึ่งคู่กับวัดโสมให้ตัวท่านเอง คือวัดมกุฏกษัตริยาราม ตามชื่อท่าน ท่านชื่อเจ้าฟ้ามงกุฎ มันจึงมีวัดมกุฏวัดโสม ท่านยังจำเป็นต้องมีเมีย เมียตายแล้วต้องหาเมียใหม่แล้วต้องเป็นเจ้าเพื่อลูกเป็นเจ้าฟ้า ท่านก็ไปสืบว่ารัชกาลที่สามยังมีหลานเหลืออยู่ตรงไหนอีก ก็ไปพบรัชกาลที่สามยังมีหลานอีกองค์หนึ่ง หม่อมเจ้าหญิงรำเพย หลานปู่เหมือนกัน แต่รัชกาลที่สามไม่ได้รักมาก ท่านก็ไปเอาหม่อมเจ้าหญิงรำเพยมาเป็นเมียท่าน ตั้งขึ้นเป็นพระนางเจ้ารำเพยภมราภิรมย์ บัดถ้ามีลูกก็เป็นเจ้าฟ้าใช่ไหมฮะ แล้วก็มีลูกจริงๆเป็นชาย ลูกที่เกิดจากพระนางเจ้ารำเพยภมราภิรมย์คนแรกชื่อว่าสมเด็จเจ้าฟ้าชายจุฬาลงกรณ์ องค์นี้จะเป็นรัชกาลที่ห้า หลังจากนั้นรัชกาลที่สี่ท่านก็ไม่ห่วงแล้วว่าลูกท่านต่อไปจะเป็นยังไงเมียท่านจะเจ้าไม่เจ้าก็แล้วแต่แล้วท่านก็มีมาจนถึงแปดสิบสี่องค์ ลูกท่านเนี่ย คือสมัยก่อนพระเจ้าแผ่นดินมีเมียเยอะแล้วก็ลูกเยอะไอ้ที่มีเมียเยอะเนี่ยไม่ใช่ไปหาเองนะใครๆเขาอยากไปถวายเพราะทุกคนอยากจะนับญาติกับพระเจ้าแผ่นดินเผื่อลูกสาวตัวไปถวายแล้วมีลูกออกมาตัวก็จะได้เป็นคุณตาพระองค์เจ้า ความที่รัชกาลที่สี่เนี่ยเมียท่านเยอะจนกระทั่งวันหนึ่งท่านออกประกาศว่า เมียคนไหนที่ไม่มีลูกกับท่านน่ะจะลาออกไปมีผัวใหม่ก็อนุญาต เป็นพระเจ้าแผ่นดินองค์แรกของโลก ซึ่งสหประชาชาติมาศึกษาแล้วไปเขียนเลยว่าเป็นการให้สิทธิสตรีครั้งใหญ่ คืออยู่กับท่านก็ไม่รู้จะอยู่กันไปทำไมแล้ว บางทีท่านไม่เคยทำอะไรอ่ะจะเอากระหม่อมเหมือนจะบนสลิดอะไรเงี้ย ลูกก็ไม่มี จะลาออกไปมีผัวใหม่ก็ไม่แล้วมีคนลาออกเยอะแต่ถ้ามีลูกกับท่านแล้วไม่ให้ลาออกเพราะไปมีผัวใหม่จะเสียเกียรติแก่พระโอรสซึ่งเป็นพระองค์เจ้า ออกไม่ได้ ก็อยู่ไปในวัง ปรากฏว่ามีลาออกไปเยอะเลยเพราะว่าอยู่ไปก็ไลฟ์บอย และการที่สี่ตกลงเรื่อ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 งลูกเรื่องเลิกอะไรท่านจบต่อไปนี้ท่านก็จะได้จัดการกับคนที่เคยทำกับท่านนะ วันหนึ่งท่านถามว่าเออพระพุทธโฆษาจารย์องค์ที่ตบพื้นเช่นหมากกระจายอ่ะอยู่ไหน โอ้ถ้าผมเป็นพระพุทธโฆษาจารย์เนี่ยผม ฆ่าตัวตายแล้ว เขาบอกว่ากำลังจะสึก ท่านบอกทำไมถึงสึกไม่รู้ไม่รู้กลัวอะไร หอบผ้าหอบผ่อนเตรียมออกจากวัดท่านบอกไปนิมนต์มา พอนิมนต์มาถึงท่านก็ คุยเป็นภาษาบาลี ทำไมคุยเป็นภาษาบาลีท่านต้องการจะทดสอบว่ายังยังจำอะไรได้เปล่าพระพุทธโฆษาจารย์ก็โต้ตอบกับท่านเป็นภาษาบาลีเป็นชั่วโมง ท่านก็ลงกราบแล้วบอกว่าพระคุณเจ้ารูปนี้ยังมีความรู้แม่น เรื่องอื่นไม่ต้องพูดกันแต่ความรู้แม่นมากให้ตั้งเป็นสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ ย้ายไปครองวัดที่ใหญ่กว่าวัดเดิม เท่านั้นแหละพระพุทธโฆษาจารย์เกือบลงกราบพระเจ้าแผ่นดินแล้ว ขั้นต่อมาสมัยที่ท่านเป็นพระ มีเจ้าอาวาสอยู่วัดหนึ่งชื่อพระอุดมปิฎก พระอุดมปิฎกเนี่ยเคยชี้หน้าด่าท่านแรงมากตอนที่ท่านตั้งคณะธรรมยุต พระอุดมปิฎกบอกว่าไปบังอาจตั้งธรรมยุตทำให้พระแยกเป็นหลายนิกาย เป็นการแตกความสามัคคีเป็นการทำบาปทำกรรมที่ใหญ่จะตกนรกหมกไหมกี่ชาติโอไปด่าท่าน วันนี้ท่านเป็นพระเจ้าแผ่นดินท่านก็ถามเออพระอุดมปิฎกไปไหนอีกองค์หนึ่งเนี่ย เขาบอกเห็นบอกลี้ภัยไปอยู่พัทลุง ก็บอกไปนิมนต์มา เขาไปเอาพระอุดมปิฎกเข้ามา ท่านก็ให้มาสวดมนต์ในวัง พอถึงเวลาสวดเสร็จเสร็จพระอุดมปิฎกก็เตรียมจะลากลับวัดแล้ว ท่านก็เข้าไปกราบพระอุดมปิฎกแล้วบอกว่า นานๆเจอกันทีโอ้ยถ้าพูดแค่นี้ผมเป็นพระอุดมปิฎกเนี่ยผมกัดลิ้นตัวเองตายแล้ว ท่านบอกนานๆเจอกันทีให้พรโยมให้ชื่นใจสักบทเถอะ พระอุดมปิฎกท่านก็กล้าพอจะตอบว่าอาตมาภาพไม่ได้เตรียมมา ท่านบอกไม่ต้องเตรียมเพราะว่าพระคุณเจ้าเก่งอยู่แล้วให้พรเป็นภาษาบาลีเดี๋ยวนี้สดสดร้อนๆเลยเถอะสั้นๆไม่ต้องยาว พระอุดมปิฎกก็ยกตาลปัตรขึ้นตั้ง ลงมือแต่งเองแต่งไปคิดไปคิดไป อึกอักอึกอักไป ก็ขึ้นต้นขึ้นมาทันทีว่า อติเรกวัสสตังชีวตุ แล้วก็หยุดนึกไม่ออกนึกไม่ออกเอาใหม่ว่า ขึ้นหนที่สองอติเรกวัสสตังชีวตุ แล้วการที่สี่ก็ฟังเองจะเอาไงวะเนี่ย ท่านก็ขึ้นหนที่สามอติเรกวัสสตังชีวตุครบสามหนทีนี้ไปได้ ทีคายุโกโหตุอโรโกโหตุทีนี้ไปยาวเฟ้ยเลย จนจบพอจบเสร็จแล้วการที่สี่ลงกราบแล้วบอกไพเราะมาก โยมขอตั้งชื่อบทนี้ว่าบทถวายอดิเรก และขอตราไว้ว่าตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปงานพระราชพิธีใดๆที่พระเจ้าแผ่นดินเสด็จหรืองานผ้าพระกฐินหลวง ถ้ามีพระราชาคณะอยู่ให้ยกตาลปัตรและถวายอดิเรกก่อนถวายพระพรลาตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปแล้วก็เป็นธรรมเนียมมาจนถึงวันนี้ เราจะได้ยินว่าพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ถวายอดิเรกถวายพระพรลาคำว่าถวายอดิเรกคือการขึ้นว่าอติเรกวัสสตังชีวตุสามหนเนี่ย ตามที่พระอุดมปิฎก ท่านมั่วท่าน ในวันนั้น แต่ไพเราะมาก และการที่สี่ก็นิมนต์ให้ไปครองวัดหงส์รัตนารามเป็นเจ้าอาวาส แปลว่าท่านไม่ได้ถือโทษโกรธใครเลย ที่จริงยังมีอีกเกือบสิบกว่าคนที่มีเรื่องกับท่านท่านยกขึ้นเป็นใหญ่หมด นี่คือน้ำใจของคนเป็นผู้นำน้ำใจว่ายังไงน้ำใจว่าต้องไม่ถือโทษน้ำใจว่าต้องให้อภัย และปรองดองเนี่ยมันเกิดขึ้นตรงนี้ คือการรู้จักอภัยเนี่ย และการที่สี่สวรรคตลูกท่านเป็นรัชกาลที่ห้า เจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์รัชกาลที่ห้าสวรรคตลูกท่านเป็นรัชกาลที่หก รัชกาลที่หกไม่มีลูกผู้ชายเมื่อท่านตายน้องชายท่านก็เป็นรัชกาลที่เจ็ด รัชกาลที่เจ็ดเป็นลูกคนสุดท้องของรัชกาลที่ห้าทุกเมียรวมกัน รัชกาลที่ห้ามีลูกเจ็ดสิบเจ็ดองค์ รัชกาลที่ห้ามีลูกเจ็ดสิบเจ็ดองค์นะ โดยมีรัชกาลที่เจ็ดเป็นองค์สุดท้อง ไม่มีน้องอีกเพราะเมื่อรัชกาลที่เจ็ดสวรรค์ สละราชสมบัติ จึงไม่มีคนที่จะรับราชสมบัติต่อก็ต้องจัดลำดับเรียงใหม่ซึ่งเอาละเขาจะเรียงกันโดยอีท่าไหนก็ช่างก็ได้พระองค์เจ้าอานันทมหิดลเป็นรัชกาลที่แปด รัชกาลที่แปดสวรรคตไม่มีลูกเพราะท่านสวรรคตเมื่อยังไม่ได้เสกสมรส มีน้องน้องท่านก็เป็นพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าสืบมา ประวัติศาสตร์กรุงเทพมันมาจนถึงวันนี้ สองร้อยสามสิบปีพอดีเป๊ะ ร้อยห้าสิบปีแรก การเมืองไทยเป็นเรื่องที่เรามีเรื่องกับต่างประเทศ ร้อยห้าสิบปีแรกนะ สมัยการที่หนึ่งเรามีเรื่องกับพม่า สมัยการที่สองที่สามเรารบกับลาวรบกับเขมร พอรัชกาลที่สี่ที่ห้าเรารบกับฝรั่งเศส ซึ่งการสู้กันกับฝรั่งเศสคราวนั้นรุนแรงมากเกือบเสียบ้านเสียเมือง เพราะอย่าลืมว่าฝรั่งเศสวันนั้นเข้ามายึดลาวยึดเขมรยึดเวียดนามได้แล้ว อังกฤษยึดพม่าไปหมดแล้วยึดอินเดียแล้วลงไปถึงยึดมาลายูแล้วยึดสิงคโปร์แล้วเพราะถ้าดูแผนที่วันนั้นเหลือแต่สยามอยู่ตรงกลางเท่านั้นน่ะนอกนั้นเขายึดหมด ถ้าไม่อาศัยการดำเนินการที่เฉลียวฉลาดของรัฐบาลหรือผู้ปกครองหรือพระเจ้าแผ่นดินเนี่ย ยาก ที่จะให้อยู่รอดปลอดภัย โดยเฉพาะครั้งสมัยการที่ห้านั้นรุนแรงมาก วิทย์จะต้องตกเป็นเมืองขึ้นหลายครั้งเช่นครั้งหนึ่งฝรั่งเศสมายึดเมืองจันทร์ พอเราบอกคืนมาเถอะมันเปลี่ยนจากเมืองจันทร์ไปยึดเมืองตราดแทน ยึดอยู่ตั้งหลายปีนะ คราวหนึ่งฝรั่งเศสส่งเรือรบบุกเข้ามาในแม่น้ำเจ้าพระยา ทหารไทยก็เก่งเอาปืนยิงเรือฝรั่งเศสจม ทหารฝรั่งเศสตายแปดคน คนไทยตายเท่าไหร่ไม่รู้แต่เยอะกว่าแน่ ฝรั่งเศสโกรธมาก ส่งทูตมาเจรจาว่าการที่เรายิงเรือฝรั่งเศสจมลงในแม่น้ำเจ้าพระยาทหารฝรั่งเศสตายแปดคน จะยึดไทยเป็นเมืองขึ้นเพราะฝรั่งเศสเขายึดลาวยึดเขมรโดยวิธีแบบเนี้ย พอไปทำเขาเขาก็จัดการยึดกลับคืน เว้นแต่เราจะจ่ายค่าเสียหายให้เขาเราถามเท่าไหร่สามล้านฟรังโอ้สามล้านฟรังเวลานั้นหลายตังค์ แล้วฝรั่งเศสเชื่อว่าไทยไม่มีเงิน แล้วเราก็ไม่มีจริงๆเราเอาเงินในท้องพระคลังมาเทแล้วก็นับ ได้ล้านฟรัง อีกสองล้านฟรังยังขาด ถ้าใครไปอ่านหนังสือเรื่องสี่แผ่นดินของหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชจะพบว่าท่านเขียนบอกว่า พวกผู้หญิงในวังต้องถอดสร้อยถอดแหวนถอดกำไลเอาไปขายเพื่อเอาเงินมาสมทบทุน ในการที่จะ ไถ่บ้านไถ่เมือง ก็ยังไม่พอ จนกระทั่งเราทำท่าว่าจะถึง deadline ไม่มีเงินจะจ่ายฝรั่งเศสจะมายึดกรุงเทพแล้ว เรือฝรั่งเศสมาจอดอยู่ที่ท่าพระจันทร์แล้ว มีคนนึกขึ้นได้ไปทูลรัชกาลที่ห้าว่าครั้งรัชกาลที่สามนั้นมีเงินอยู่ในถุงแดง จำได้ไหม แล้วท่านบอกว่าเหลือจากซ่อมวัดให้เก็บไว้เวลาจำเป็นจะได้เอามาไถ่บ้านไถ่เมืองครั้งนี้เห็นว่าจำเป็นแล้วขอเบิกเอามานับเถิดพระพุทธเจ้าข้ารัชกาลที่ห้าบอกเอามา พอเทออกนับ เงินในถุงนั้นทั้งหมดไม่มีเงินบาทเลยเป็นเงินเหรียญสเปนเงินเหรียญเม็กซิโกรัชกาลที่สามท่านไม่เก็บเงินบาทเพราะท่านบอกว่าขืนเก็บเป็นเงินบาท คุณดูความเก่งรัชกาลที่สาม ต่อไปค่าของเงินอาจจะตกลงให้เก็บเป็นเงินตราต่างประเทศจะมั่นคงกว่า แล้วจริงของท่านไหมล่ะ เงินทั้งหมด เปลี่ยนกลับเป็นเงินฝรั่งเศสได้ประมาณสองล้านห้าแสนฟรังก์ บวกกับเงินแผ่นดินอีกหนึ่งล้านไทยประเทศไทยทั้งประเทศคืนได้ในวันนั้น ด้วยบารมีรัชกาลที่สาม ห่างจากวันที่ท่านสวรรคตจนถึงวันจะต้องไถ่บ้านไถ่เมืองเนี่ยเกือบเจ็ดสิบปี เงินนั้นได้เอามาใช้จนหมดไม่มีเหลือสักบาท แล้วฝรั่งเศสก็ไม่รู้จะเอาเหตุอะไรมายึดเมืองไทยแล้วเขาจ่ายคืนได้แล้ว อ้าวอยู่มาอังกฤษ อังกฤษยึดอินเดียได้แล้วยึดพม่าได้แล้วตอนนั้นสมัยพระนางวิกตอเรีย อังกฤษก็คิดว่าเอทำไงมันจะยึดไทยแลนด์ได้ ก็ฉลาด ส่งทูตมาเจรจากับกษัตริย์เชียงใหม่เวลานั้นเชียงใหม่มีพระเจ้าแผ่นดินปกครองนะ ชื่อว่าพระเจ้าอินทรวิชยานนท์ องค์เนี้ยที่พอตายแล้วก็กระดูกท่านไปฝังไว้บนภูเขาชื่อดอยอินทนนท์ พระเจ้าอินทรวิชยานนท์นั้นเป็นกษัตริย์เชียงใหม่ เชียงใหม่นั้นเหมือนกับเป็นเอกราชเวลานั้น พระนางวิกตอเรียส่งทูตมาบอกว่าได้ทราบว่าพระเจ้าอินทรวิชยานนท์มีลูกสาวอยู่คนหนึ่ง พระนางวิกตอเรียขอลูกสาวคนนี้ไปเป็นพระราชบุตรบุญธรรม จะให้หรือไม่ให้นี่คือแผนการอังกฤษ เพราะถ้ากษัตริย์เชียงใหม่ยกลูกสาวถวายเพื่อไปเป็นพระราชบุตรบุญธรรมเชียงใหม่ก็จะเป็นทองแผ่นเดียวกันกับอังกฤษและโอกาสที่อังกฤษจะเข้าจากพม่าเข้ามายึดเชียงใหม่ก็ง่าย รัชกาลที่ห้าอยู่กรุงเทพเกิดมาท่านไม่เคยเห็นหน้าพระเจ้าอินทรวิชยานนท์ลูกสาวพระเจ้าอินทรวิชยานนท์ท่านก็ไม่เคยเห็นหน้า พอท่านรู้ข่าวท่านส่งทูตขึ้นไปเฝ้า แล้วสู่ขอลูกสาวคนนั้นมาเป็นเมียท่าน แล้วก็ยื่นไม้ตายว่า ขอให้พระเจ้าอินทรวิชยานนท์เลือกเอาว่าจะยกลูกสาวไปเป็นพระราชบุตรบุญธรรมกษัตริย์อังกฤษ หรือจะยกลูกสาวไปเป็นพระมเหสีกษัตริย์สยาม อย่าลืมว่าถ้าส่งลูกสาวไปเป็นพระราชบุตรบุญธรรมอังกฤษ คิดถึงจะไปเยี่ยม ก็หลายเดือนนะกว่าจะไปได้ นับถือศาสนาก็